ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้เรามาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ เป็นประจำนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับกับผม watraachsiih นะครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เข้าสู่ EP ที่ 782 นะครับ782 แล้วนะครับนะก็เหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะเหมือนเดิมชมให้ชอบนะครับนะดูแล้วชอบถูกใจองค์ไหนก็ทักทายสอบถามราคามานะครับ เหมือนเทอมนะเหมือนเดิมนะพี่นะ ราคาก็เป็นราคาแบ่งปันนะบอกกันเป็นประจำนะครับนะดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามไถ่ราคามาคือราคาแบ่งปันกันนะครับขายไม่ได้ประกันนะครับนะไม่ได้การันตีพี่ๆชมแล้วก็พิจารณาตัดสินใจเอานะครับนะ เข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันกับองค์แรกนะครับเป็นพระนิรันตรายนะพี่ๆนะ ว่ากันว่านะมีท่านไว้นะครับนะ ไม่มีตายโหงเขาว่ากันอย่างนั้นนะพี่ๆนะก็ เกี่ยวกับความเชื่อนะครับปาฏิหาริย์ของท่านก็มีเกิดมา หลายครั้งหลายคราวนะเขาว่าเกี่ยวกับผู้ที่ศรัทธานะครับมีท่านไว้นะครับนะ เนี่ยเป็นเขาดึงถึงได้เป็นที่มาของคำว่าพระนิรันตรายนะครับคือ มีท่านแล้วจะแคล้วคลาดนะครับ จากหนักจะกลายเป็นเบาเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะนี่องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนะเขาเรียกว่านสบู่เลือดนะพี่ๆนะ เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนะนี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเอา มาชมเนื้อหาพิมพ์ใกล้ๆนะครับนะ เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนะดูฮะ นี่ฮะ จะมีคราบ ไขพวกนี้ขึ้นตามซอกนะพี่ๆนะ นี่ฮะดูฮะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนะ เป็นว่านสบู่เลือดนะพี่ๆนะ เนี่ยพิมพ์ใหญ่นะครับนะ องค์นี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะ เป็น วัดช้างให้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆผมว่าน่าจะเอ็นเอียงไปทางเขาเรียกว่าวัดปราสาทบุญญาวาสซะมากกว่านะครับนะเพราะว่า พิมพ์ทรงเนี่ยน่าจะเป็นวัดปราสาทนะครับนะเนื้อเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนะเพราะว่าหลักๆรวมๆแล้ววัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ยท่าน พระองค์วัดปราสาทจะมีโรยแร่นะครับนะแร่ดำๆพวกนี้นะครับนะก็จะมีว่านสบู่เลือดอยู่นะครับนะแต่ว่าค่อนข้างจะหายากนะอย่างองค์เนี้ยก็เป็นว่านสบู่เลือดนะครับนะพิมพ์ใหญ่ นะครับนะ นี่ฮะ นะครับ ก็จะเป็น เป็นอีกองค์นะครับนะ ที่ว่าค่อนข้างจะหายากจริงๆนะในว่านสบู่เลือดนะครับนะสำหรับองค์นี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะพี่ๆนะ นะครับนะนี่ นะครับ นี่ฮะเอา สวยสมบูรณ์นะพี่ๆนะนี่ น่าจะเป็นวัดปราสาทนะครับนะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ นี่ฮะ ผมก็ตีเป็นวัดปราสาทแหละนะครับหลักๆรวมๆเนี่ยน่าจะตีเข้าวัดปราสาทเลยนะครับนะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับพี่นะเป็น ออกว่านสบู่เลือดนะครับเอาวันนี้ผ่านไปองค์แรกนะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะหลวงพ่อกวยนะครับนะ นะครับนะนี่องค์นี้ก็ ผิวสวยเดิมๆเลยนะครับนะนี่ เนี่ยฮะแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะพี่นะเห็นเส้นคมนะครับนะพิมพ์แหวกม่านนะครับผิวเดิมๆหิ่งๆเลยนะครับนะ นะครับนะแล้วองค์พระหลวงพ่อกวยเนี่ยบางองค์เราส่องดูดีๆเขาจะเรียกว่าหลวงพ่อกวยท่านจะมีการผสม ทรายเสกแร่เสกพวกนี้พี่ๆนะบางทีจะมีเกล็ดมีทรายมีอะไรพวกนั้นด้วยนะครับนะองค์นี้ดูฮะค่อนข้างสมบูรณ์นะพี่ๆนะ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับนะ เนี่ยฮะ นี่ฮะ บางตำราก็ว่า เป็นแหวกม่าน เขาเรียกว่า ยังไงอะ ผมก็ยังไม่เก่งเรื่องพิมพ์ทรงนะไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นแรกหรือเปล่านะครับนะ บางคนก็ว่าเป็นเขาเรียกว่าหลวงพ่อกวยท่านสร้างเก็บไว้นะบรรจุกรุไว้ตั้งแต่ น่าจะสร้างประมาณปี 2500 นะครับแล้วท่านก็บรรจุกรุไว้นะครับนะ ไปปลูกเสกนะครับนะไปออกวัดนั่นวัดนี่นะครับนะ ไม่ใช่อาจจะมี วัดอื่นนะครับนะนิมนต์นะขอท่านไปแจกจ่ายลูกศิษย์ลูกหาด้วยแล้วก็ลงกรุไว้นะครับนะ ก็อาจจะแล้วก็มาเปิดเรื่องว่ามาเอาออก มาแตกกรุนะครับนะก็เรียกว่าแตกกรุนะครับประมาณปี 2500 ประมาณ 40 นะ 2540เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะก็เป็นหลวงพ่อ สร้างแล้วก็บรรจุเก็บไว้นะครับนะก็เพิ่งมาค้นพบเจอนะครับนะเขาว่าท่านน่าจะสร้างเก็บไว้ตั้งแต่ปี 2500 นะว่ากันอย่างนั้นนะครับนะ บางท่านนะครับนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะพี่ๆนะนะครับนะ นะครับ ก็ตามบาง สำนักเขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับนะแต่จริงเท็จประการใดก็พี่ๆก็พิจารณาเอานะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่สายตรงนะครับนะ ก็ว่ากันตามตรงนะครับนะก็รู้มาประมาณนั้นนะผิดถูกก็ไม่ทราบจริงเท็จประการใดแต่ว่าองค์พระนี่ค่อนข้างสวยจริงๆนะครับนะ เนี่ยฮะพี่ๆดูเดิมมากนะเนี่ยดูด้านหลังเหมือนมีแบบ ธรรมชาตินะพี่ๆนะพระดินเผานะครับนะเนี่ยด้านหลังมันจะเรียบนะแต่ก็มีรอยเหมือนคล้ายๆกดพิมพ์นะครับนะ รอยมือกดพิมพ์นะครับนะเห็นไหม นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะพี่ๆนะว่าองค์พระนี่ค่อนข้างสวยจริงๆนะครับนะเส้น เนี่ยเส้นม่านเนี่ยก็คมๆเลยนะพี่ๆนะเห็นไหม ผิวแบบหิ่งๆเลยนะครับนะ นะครับนะนี่ดูฮะหน้าท่านจะ ดูฮะ มือท่อนแขนพวกนี้คมชัดนะครับนะ เนี่ย อาจจะมีฝุ่นๆหน่อยนะผมไม่ได้ปัดนะพี่ๆนะคือได้มายังไงก็เนี่ยดูฮะ นะครับนะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะนี่ เนี่ยเอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสภาพเนี่ย ตามสภาพเลยนะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะ เนี่ยฮะดูฮะ ไม่มีกระเทาะหักชำรุดเลยนะพี่ๆนะเบื้องต้นเนี่ยผมดูก็จะประมาณนั้นเลยนะครับนะ แต่ว่าถ้าสภาพนี้ ถ้ามีซ่อมก็โอ้โหนะถือว่า ซ่อมดีจัดแหละนะครับนะคือแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่น่ามีซ่อมหรอกนะครับนะเนี่ยอย่างที่พี่ๆเห็นนะครับสภาพสมบูรณ์นะผมดูก็ พิจารณาทุกซอกทุกมุมแล้วไม่มีตำหนิหักซ่อมเลยนะครับนะ เนี่ย นะดูว่า มีรอยปัดรอยครูดนะเห็นไหม เนี่ยเราส่องดูเหมือนมันมีเกล็ดมีอะไรพวกนี้นะเพราะว่าท่านอาจจะมี สายเสกอะไรพวกนี้เสกนะครับนะ นี่ฮะดูฮะ นะครับนะนี่ผิวหิ่งๆเลยนะพี่ๆนะสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะดูฮะ อาจจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าความคมชัดอะไรก็มีเหตุผลอยู่นะครับนะ แต่ว่ามีกี่บล็อกกี่พิมพ์ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ดูฮะความลึกคมชัดนะครับนะดูเห็นไหม พี่ๆเห็นไหม เนี่ย สวยลึกชัดมากนะครับนะสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับนะพิมพ์แหวกม่านนะครับนะ ก็ว่ากันตามนั้นนะพี่ๆนะวางพอดี เหมือนจะเคยได้ยินมานะก็ว่ากันแต่จริงๆอ่ะไม่รู้ว่า จะ เป็นเกณฑ์การแบบ พูดให้นั่นหรือเปล่านะครับนะเพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามีกี่รุ่นนะครับนะ หรือว่าจะเป็นรุ่นแรกเลยหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถ้าจะพูด ถึง ปี สร้างประมาณปี 2500 แล้วก็ฝากกุ แล้วก็เพิ่งมาแตกกุปี 2540 นี่ก็ อาจจะ ไม่รู้ว่าระบบกลไกราคาเนี่ย จะ ยังไงนะครับนะ อาจจะพูดให้ราคาพอซื้อได้หรือเปล่านะครับจริงๆอาจจะ มีรุ่นเดียวหรือเปล่านะครับนะท่านก็อาจจะนะครับนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะเนี่ยเพราะว่าพระเนี่ยผมดูแล้ว มีความคมชัดเลยนะครับนะนี่มีมิติเขาเรียกว่ามีมิติแล้วกันนะพี่นะแต่ว่าพิมพ์ทรงเนี่ยผมก็ไม่แม่นนะแต่พอรู้แหละว่าพิมพ์อย่างเงี้ยเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะแต่ว่าผมเดินสนามเนี่ย ก็พิมพ์ทรงเนี่ยผมว่าองค์เนี่ยถือว่า สวยนะ สวยไป แบบไม่เคยเจอนะบางทีผมเห็นแบบพระพิมพ์แหวกม่านก็ดูบางทีแปลกตานะแต่ว่าผมก็ เรียกว่าอาจจะไม่ใช่สายตรงไม่มีตำราแต่ว่าบางทีดูไปพิมพ์เหมือนเคอะเขินนะไม่เหมือนนะครับนะบางทีอาจจะพอผ่านตามาบ้างแหละในโซเชียลในนิตยสารอะไรนั่นแต่ว่าผมไม่ได้ศึกษา โดยตรงนะพี่ๆนะก็พอผ่านตาจำได้คร่าวๆนะ มันพอเจอองค์เนี้ยรู้สึกว่ามันเตะตานะมันพิมพ์ทรงไม่เคอะเขินนะพี่ๆนะพี่ว่าไหมนะครับนะเท่าที่ผมดูพิมพ์ถ้าพูดภาษาพระแบบที่เขาเคยพูดกันก็บางพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์หน้าเด๋อหรือพิมพ์ตลกอะไรประมาณนั้นนะแต่องค์เนี้ยคือ พิมพ์ผมว่าพิมพ์มัน ไม่ขัดตานะแต่ว่าไม่รู้ว่าถูกพิมพ์หรือเปล่านะประมาณนั้นนะพี่ๆนะเอาชอบใจถามถ่ายราคามาแล้วกันครับนะสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็น รูปหล่อนะครับน่าจะเป็นเจ้าพ่อเสือนะพี่ๆนะแต่ไม่ทราบว่าออกรุ่นไหนปีไหนนะครับนะคือได้เลี่ยมวินเทจเลี่ยมเดิมๆนะครับนะ นี่ เหรียญ รูปหล่อนะรูปหล่อเรียกว่ารูปหล่อเจ้าพ่อเสือนะครับนะน่าจะเรียกว่ารูปหล่อ เจ้าพ่อเสือนะครับนะ นะครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าสร้างปีไหนนะพี่ๆนะองค์เนี้ย นะครับนะนี่ กระไหลทองนะพี่นะไม่แน่ใจว่าเรียกกระไหลหรือว่าเรียก ยังไง ชุบนะครับนะ มันจะเรียกว่ากระไหลนะพี่ๆนะ นะครับภาษาพระบางที ผมก็ยังงงนะกระไหลระหว่างกระไหลเงินกระไหลทองกระไหลชุบ น่าจะเรียกว่ากระไหลนั่นแหละนะครับอาจจะชุบนะก็เรียกว่าชุบกระไหลนะครับนะเนี่ยฮะ นะครับนะ รูปหล่อนะครับน่าจะ เป็นเจ้าพ่อเสือนะครับนะนี่ เป็นศาลจีนนะ ครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะพี่นะเรียกวินเทจเดิมนะครับนะ นี่ฮะ เอา ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะเหมือนเดิมนะราคาแบ่งปันนะครับนะ โอเคผ่านไปครับองค์ต่อมาครับเป็นล็อกเก็ตลงยานะพี่ๆนะ ครับองค์นี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ แต่ดูแปลกๆเหมือนจะเคยผ่านตานะเขาว่าเป็นแจก ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ๆชิดหรือเปล่านะครับนะเป็น คล้ายๆเรียกว่าล็อกเก็ตลงยานะรูปหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะเนี่ยฮะดูฮะ เป็นเข็มกลัดนะล็อกเก็ตเข็มกลัดนะครับนะแล้วด้านหลังมีจานนะครับนะ แต่ก็อาจจะ เป็นพระหรือว่าที่พบเจอน้อยหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่เคยเจอในสนามนะแบบนี้นะครับนะ แต่ว่าก็เคยแวบๆนะเหมือน ไม่รู้ว่า ยังไงนะครับนะเหมือนมันจะแวบๆเหมือนเคยเจอสายตรงอะไรเขา โพสต์หรือโชว์หรืออะไรสักอย่างนะผ่านตาอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่ว่า ไปหาข้อมูลก็ไม่เจอนะพี่ๆนะเนี่ยเป็นล็อกเก็ตนะครับรูปช้างลงยานะเขาเรียกว่าล็อกเก็ตรางเข็มกลัดนะพี่ๆนะลงยานะครับนะ เนี่ยดูการลงยานะพี่ๆนะดูฮะ เนี่ยแล้วมีเขาเรียกว่าหน้ากากนะครับรูปท่านนะครับด้านหน้านะครับนะนี่ นะครับเป็นล็อกเก็ตลงยานะครับนะ แล้วเลี่ยมวินเทจเลี่ยมใช้เดิมๆเลยนะครับนะด้านหลังก็จะมีจานนะเป็นเข็มกลัดนะพี่นะดูเนี่ย เป็นเข็มกลัดนะครับนะ อาจจะเป็น ของที่ว่าหายากนะเพราะว่าผมอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับนะเหมือนจะเคยเห็น เซียนท่านไหนไม่รู้นะพี่นะหรือว่า สายตรงอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนจะเคยโพสต์โชว์หรือลง ขายลงอะไรสักอย่างนี่แหละพี่ๆนะจริงๆเนี่ยแต่ว่าผมไม่มีข้อมูลเลยนะครับนะเนี่ยดูฮะ เก่านะพี่ๆนะเก่าเป็นลงยานะครับนะ เนี่ยแล้วก็มีจานนะพี่ๆนะดูฮะเนี่ยมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะครับนะนี่คล้ายๆเขาเรียกจานอะไรเนี่ยจานตัวเนี้ย นะครับนะ นี่จานนะพี่นะมีจานนะ นี่ฮะดูฮะเป็นรูปช้างนะครับแล้วก็มีหน้ากากรูปของเดิมนะครับเนี่ยแล้วก็ลงยานะครับนะนี่ ประมาณนี้แล้วกันนะพี่ๆนะอันนี้ไม่มีข้อมูลนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นพระกรุนะพี่ๆนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพระอะไร เป็น ยุคอะไรสักอย่างนะครับนะ นี่ฮะเป็น เนี่ย เหมือนกล้องมีปัญหานะพี่ๆนะเนี่ย ขออภัยนะพี่นะ กล้องมีปัญหานะพี่ๆนะเนี่ย กล้อง ผมไม่ได้ขยับนะพี่ๆนะเนี่ยแต่ว่ารูปรู้สึกว่าหน้าจอมันจะขยับนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นการระบบอะไรนะดูฮะ เนี่ย รู้สึกอะไรหลายอย่างไม่เป็นใจนะพี่ๆเห็นไหม เอาละ จะดูได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะ มาต่อนะพี่ๆนะรู้สึกว่า น่าจะเกี่ยวกับระบบของกล้องเลยพี่นะ ผมก็ เรียกว่า stop อัดแล้วก็มาขยับรูปเข้าออกนะเริ่ม เกือบได้ทำถ่ายคลิปใหม่แล้วนะพี่นะเนี่ย คล้ายๆแบบผ้าอะไร หน้าพระธาตุอะไรสักอย่างนะพี่นะ เนี่ยผมอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกนะพี่นะเป็นพระกรุนะครับนะ เนี่ย เลี่ยมวินเทจเดิมๆเลยพี่ๆดูแล้วพระค่อนข้างสมบูรณ์นะพี่นะนี่ ยืนอย่างเงี้ย เหมือนเคยแบบพระอะไรที่ว่าไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่านะคล้ายๆแบบหุ่นจำลอง เขาเรียกว่าอะไรทองทองสักอย่างนะครับนะศิลปะคล้ายๆยุคเดียวกันหรือเปล่านะครับนะอันนี้พูดเรื่องจริงนะพี่นะอาจจะฟังผมพูดเหมือนตลกนะแต่ว่าเป็นพระที่ว่าน่าจะยุคเดียวกันนั่นหรือเปล่านะที่ว่าไปเป็น ที่ว่าไปอยู่ต่างประเทศนะที่ว่าเขาแล้วก็ไทยเราไปทวงกลับมาหรือเปล่านะครับนะนี่ศิลปะไม่รู้เป็นศิลปะยุคเดียวกันหรือเปล่านะครับนะ เนี่ยจริงเท็จประการใดอาจจะข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยนะพี่ๆนะเป็นพระกรุนะ เนี่ยเป็นเนื้อชินนะพี่ๆนะดูครับ คือพระเนี่ยประมาณ ผมว่าเอาตามสายตาผมว่าแบบพระเหมือนแบบเขาขึ้นกรุมาแล้วเขาไปเก็บไว้สภาพสวยมากแล้วก็ไปเลี่ยมไว้นะพี่ๆนะนี่ อันนี้คือนวลกรุนะพี่ๆนะเนี่ย ดูฮะพระเนื้อชินนะพี่ๆนะเนี่ย น่าจะออกเป็นเรียกว่าชินสนิมแดงนะพี่ๆนะ เนี่ยส่วนตัวผมดูน่าจะเป็นชินสนิมแดงนะ เนี่ย ดูลักษณะพระเนี่ยประมาณนี้นะพี่นะยืนเนี่ยดูฮะ ขาจะประมาณนั้นแล้วก็เหมือนยืน อย่างเงี้ยนะครับนะลักษณะ เหมือนจะยืนคล้ายๆแบบ นะครับประมาณนี้นะครับนะ นี่ฮะ ผมเรียกไม่ถูกนะว่าเป็นพระกรุอะไรอะ พิมพ์อะไรนะพี่นะนี่ ฮะ จริงๆอยากจะแกะออกมาเลยแต่ว่าพระสวยจริงๆนะพี่ๆนะ เนี่ยผิวแบบเดิมๆเลยนะครับนะไม่อยากให้ผิวโดนจริง นะครับนะก็ขออนุญาตแล้วกันนะถ้ายังไม่มีท่านชอบเนี่ยผมว่าองค์เนี้ย น่าจะอยู่กับผมนะครับนะ นะครับนะ น่าจะอยู่กันนานแหละถ้าพี่ไม่ชอบนะผมอาจจะไม่ได้ออกไป วางแผงนะครับนะเพราะว่าพระบางองค์เนี่ยถ้าผมยังเรียกว่ายังไม่มีเจ้าของนะครับบางทีผมว่า อาจจะเอาไปวางสนามนะหาทุนนะแต่องค์เนี้ย น่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับนะถ้า พี่ๆยังไม่ชอบนะ เก็บไว้ดูแล้วก็เก็บไว้ศึกษาก่อนนะเพราะว่าบางพระบางอย่างครับนะ ก็เก็บไว้บางทีเพราะว่าผมส่วนตัวผมไม่เคยเจอสวยอย่างนี้นะพี่ๆนะ แล้วไม่เคยเจอแบบเนี่ยดูฮะ เนี่ยธรรมชาติอะไรผมชอบส่วนตัวนะพี่ๆนะอย่างเงี้ยนะผิวแบบกรุๆเลยนะครับนะ เนี่ย นะครับนะนี่ดูฮะ นะครับโอ้โหนะเอาโอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อเกจินะครับนะ ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะอันนี้ไม่มีบอกชื่ออะไรเลยนะครับนะ ลักษณะคล้ายๆหลวงพ่อจงนะครับนะ เนี่ยแต่ว่าจะว่าหลวงพ่อจงก็ไม่น่าใช่นะครับนะ พิมพ์ทรงเนี่ยนะครับนะดูภาพเนี่ยคือสภาพเนี่ยองค์พระเนี่ยคือค่อนข้างเดิมนะครับนะเรียกว่าโอ้โหดูน้ำทองนะครับนะพระเนี่ยสภาพแบบ เหมือนเทช่อตัดช่อมาเมื่อวานเลยนะครับนะดูฮะสภาพเนี่ยโอ้โหนะครับนะดู นะขี้เบ้ายังอยู่เลยนะพี่นะดูฮะ เนี่ยผิวนะครับนะผิวเปิดธรรมชาติด้วยนะครับนะ เนี่ยน้ำทองตามซอกเลยพี่นะครับนะ แต่ว่าไม่ทราบหลวงพ่อนะแต่ว่าทรงจะคล้ายๆแบบหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะ นั่งเงี้ยพ่อลีพ่ออะไรไม่แน่ใจนะพี่ๆนะปูเผือกนะครับนะก็ไม่แน่ พ่อแดงมีหรือเปล่านะพิมพ์ทรงเนี่ยนะครับนะ พี่ๆสายตรงน่าจะพอรู้นะแต่ว่าผมก็งมเข็มเหมือนกันนะ ไม่รู้จะตีก็เข้าหลวงพ่ออะไรนะครับเอาเป็นว่าไม่ทราบที่แล้วกันนะพี่ๆนะแต่ว่าเบสิกธรรมชาติพระหล่อเนี่ย ถือว่าสวยนะครับนะ นะครับนะนี่ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะพี่ๆนะขายไม่ต้องประกันนะเอามาเอาไวๆนะซื้อมาขายไปเข้าใจตรงกันนะพี่ๆนะเนี่ยช่อชนวนนะครับในเงินเดิมๆเลย เนี่ยฮะประมาณนี้นะพี่ๆนะ รูปหล่อ ไม่ทราบที่นะประมาณนี้นะครับนะ ผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็นนางกวักนะพี่ๆนะเป็นน่าจะเป็น ชิ้นส่วนกระดูกหรืองาไม่ทราบนะพี่นะ นะครับนะแกะเป็นนางกวักนะพี่นะ นะครับนะ จริงๆอ่ะในสายตาผมในใจผมตีมพ่อเดิมเลยนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจนะอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็อาจจะเป็นเกจิอื่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ยฮะดูฮะ นะครับสภาพใช้หน่อยนะครับนะแต่ว่าก็ เรียกว่าใช้บ้านๆนะครับนะไม่ถึงกับสึกนะ นะครับนะนี่ ฉ่ำๆนิดนึงนะครับนะแต่ว่าไม่สึกเยอะนะครับนะ พอด้านหลังก็จะมีรอยจานนะครับนะ เนี่ย จานเดิมนะพี่ๆนะ เนี่ยมีรอยจานเดิมนะครับนะนี่ นางกวักนะครับนะ เนี่ย น่าจะเป็นชิ้นถ้าเป็น เขี้ยวหรือเป็นงานี่แหละพี่ๆนะครับนะ นะครับต่อนะครับ เป็น ชิ้นนะครับนะเป็นแผ่นไม่หนานะพี่ๆนะน่าจะเป็น ไปปลายหรือยังไงนะครับเนี่ยชิ้นนะครับบางๆนะครับนะ เนี่ย ไม่บางเกินไปนะพี่ๆนะก็พอได้แกะเป็น ตัวองค์นางกวักได้อยู่นะครับนะนี่ เนี่ยมีขนาดกำลังน่ารักเลยนะครับนะ นะครับนะเนี่ยดูฮะ นะครับแกะเป็นนางกวักนะ เว็บแรกผมเห็นนะก็จะตีเข้าพ่อเดิมเนี่ยแต่ว่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าอาจจะไม่รู้เก่งจริงนะไม่กล้ายันนะพี่ๆนะก็เอาเป็นว่าผมดูน่าจะเป็นพ่อเดิมหรือเปล่านะครับนะประมาณนั้นแล้วกันพี่ๆก็ดูเอา นะว่าจะใช่หรือเปล่านะครับนะ ชมชอบสนใจทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับนะนี่ฮะ นางกวักนะครับพี่ๆนะ เขาตลับกำลังดีเลยนะพี่ๆนะเนี่ยดูฮะ นะครับนะ โอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญโบราณนะพี่ๆนะ น่าจะเป็น วัดสุทัศน์หรือว่าวัด เชตุพนอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับนะ นี่ อันจริงๆอ่ะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ เนี่ยอย่างเงี้ยนะโบราณเดิมๆเลยพี่นะเขาเรียกว่าเหรียญอะไรไม่ทราบนะครับนะเหรียญเนี่ยแต่ว่าตรงเนี้ยน่าจะโดนอะไรร่วง แบนนะพี่ๆนะมันแอนนะเห็นไหมแต่ว่าไม่ขาดนะอาจจะเป็นของแข็งอะไรสักอย่างนะอาจจะเป็นเหลี่ยมนะครับนะแผ่นโดนนะครับนะก็เลย งอนะครับนะนี่งอนะครับนะคือ งอแต่ว่าไม่ขาดไม่ฉีกนะพี่ๆนะก็คือสภาพยังโอเคอยู่นะครับนะนี่ถือว่ายังอยู่นะเป็นเนี่ยหน้าเป็นล็อกเก็ตหรืออะไรเนี่ยองค์เป็น รูป สัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะพี่ๆนะน่าจะเป็นทางการนะครับทางราชการหรือเปล่านะครับนะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับนะนี่ ดูครับเป็นเหรียญเก่านะพี่ๆนะคือเหรียญ สภาพสวยเลยแหละนะครับนะแต่ว่าตำหนิก็อยู่ที่ไอ้นั่นเองนะครับนะชิ้นที่เดียวเลยนะครับนะ เนี่ยเป็นแบบโบราณเลยนะพี่นะดูดีๆเหมือนด้านหลังเขา คล้ายๆจะมี แต่ไม่แน่ใจนะพี่นะไม่น่าจะมีจานนะ แต่ว่าลักษณะเนี่ยการเป็นงานเก่านะเป็นการเหรียญคือทำเก่านะก็คือมีตายันตาสัญลักษณ์ตัวเนี้ยมา เข้าแล้วก็มาติดนะครับนะนี่เป็นงานเหรียญเก่านะครับนะ นะครับนะดูมาชมด้านหน้าก่อนแล้วกันนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญฉลุเหรียญอะไรโบราณนะพี่นะนี่ เนี่ยมาติดกันนะครับนะนี่ ก็อาจจะมีบิดเบี้ยวนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไหลทองเดิมๆเลยนะครับนะนี่ ดูนะครับนะ เหรียญก็ไหลเดิมๆเลย นะครับนะ นี่ฮะดูฮะ เนี่ยดูลักษณะห่วงหูเหรียญเนี่ยจะรู้เลยนะพี่นะเหรียญโบราณห่วงเชื่อมเนี่ยรูคล้ายๆเหรียญ อะไรอะเหรียญพกกันเหรียญอะไรที่ว่าเป็นเหรียญฉลุนะหูจะเป็นหูเชื่อมหูห่วงแบบนี้นะพี่นะเนี่ยบ่งบอกถึง ยุคการสร้างเลยนะผมว่านะยุคประมาณนั้นนะครับ เนี่ยดูฮะ ตรงนี้อาจจะโดนของร่วงใส่นะพี่นะแอนแต่ว่าไม่มีรอยฉีกขาดนะพี่นะอาจจะเบี้ยวนิดนึงนะครับนะ แต่ก็ว่าถือโอเคอยู่ถ้าพี่ๆท่านใดเรียกว่าซ่อมเป็นนะอาจจะไปดัดไปอะไรก็เหมือนเดิมนะผมว่าน่าจะสภาพใกล้เคียงความเดิมอยู่นะครับนะเนี่ยดูว่าอาจจะบิดเบี้ยวนิดนึงนะครับนะประมาณนี้นะครับนะ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้พีนี้นะพี่นะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะพี่ๆนะเนี่ย ดูฮะ หลวงปู่ทวดนะครับนะหูไม่ทราบว่าปีไหนนะพี่ๆนะตรงนี้ เนี่ยฮะดูฮะ มีหูนะพี่ๆนะตรงนี้มีหูนะครับนะ หลังตัวหนังสือนะครับนะดูฮะ เนี่ยดูฮะ เนี่ยมีพื้นเนี่ยจะเป็นสายฝนนะพี่ๆนะ นี่ฮะดูฮะ รอยปั๊มรอยครูดนะพี่ๆนะธรรมชาตินะครับนะ น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ เนี่ยเนื้อเหลืองนะครับนะนี่ดูฮะ รอยปั๊มรอยตัดนะครับนะ เนี่ยจะมี รอยแตกนะครับบล็อกน่าจะเป็นบล็อกแตกนะพี่ๆนะเห็นเป็นรอยเนี่ย ฐานบัวชั้นล่างเนี่ยเห็นไหมจะมีรอยแตกนะครับนะ เนี่ยรอยสายฝนนะครับนะน่าจะเกิดกับบล็อกนะครับนะ ผมไม่แน่ใจว่าสร้างปีไหนนะพิมพ์เนี้ยนะครับนะ เนี่ยเห็นไหม ข้างๆร่องแขนนะครับนะนี่เห็นไหมเป็นเส้นบล็อกนะพี่ๆนะเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับนะ เนี่ยธรรมชาติดีนะผมดูแล้วแต่ว่าผ้าอาจจะ มีตะกันสนิมนะครับนะอาจจะเกิดจากน้ำเข้าหรืออะไรสักอย่างนะครับนะนี่ ดูด้านหลังนะพี่ๆนะหูปลิ้นห่วงปลิ้นอะไรธรรมชาตินะครับนะ ตัวหนังสือมีมิติคมชัดนะครับนะนี่เห็นไหม เนี่ย นะครับหลวงปู่เทือดหลังตัวหนังสือนะพี่ๆนะ สภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าไม่ถึงกับสึกนะพี่ๆนะอาจจะ เรียกว่ามีคราบเหงื่อคราบน้ำเข้านะเลยเป็นตะกันนะครับผิวก็เลยไม่สวย แต่ว่าพระไม่สึกไม่ถึงกับสึกนะพี่ๆนะ คือสภาพอาจจะ เป็นสนิมเป็นตะกันนะครับเวลาเจ้าของเดิมอาจจะเลี่ยมอยู่ในตลับน้ำเข้าหรืออะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะก็เลยทำให้ผิวไม่สวยนะครับนะเอา ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะชอบใจถามไถ่ราคามานะครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะพี่ๆทุกท่านนะที่ติดตามรับชมจบนะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับนะ เหมือนเดิมเช่นเคยนะที่ ขาดไม่ได้นะ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะที่ช่วยอุดหนุนเป็นแรงใจนะที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยดีเสมอมา ก็กราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะวันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับกลับลาไปก่อนนะไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวโอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่วันนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับนะใกล้จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วก็ช่วงนี้ก็ เหมือนกันนะครับนะผมว่าเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ค่อยคึกคักนะครับอาจจะซบเซานะ ก็มีหลายท่านนะครับเหมือนผมก็ บางทีมีรายจ่ายนะครับบางทีก็หาเก็บเงินนะก็ ว่ากันไปนะครับพี่ๆนะเพราะว่า ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับนะก็ หาเรียกว่าหาเงินใช้เงินใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็จะ ไว้เป็นทุนในการ กลับไปเยี่ยมนะครับนะถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับในช่วงปีใหม่ด้วยนะช่วงนี้ก็ ขอให้ทุกท่าน สู้ไปนะครับนะเหมือนเดิมนะชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านจง โชคดีมีความสุขนะครับนะในชีวิต ในแต่ละวันนะครับนะและ ต่อไปนะครับนะ วันนี้ก็ขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่นะครับนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะที่สำคัญเลยนะครับนะที่ว่าจะให้ ได้เจอกันเป็นประจำนะก็จะได้เป็นแรงใจนะครับนะก็อยู่ที่แรงใจพี่ๆนี่แหละนะครับนะวันนี้ขออนุญาตกลับลาไปก่อน ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ